สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Lisa Tarot Reader กันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lisa Tarot Reader กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะ Lisa ก็จะมาในธีมหัวข้อนะคะ ชีวิตจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ หรือว่าเส้นทางชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรเนาะ ก็มีให้เลือกทั้งหมดนะคะ 3 กองเหมือนเดิมนะคะวันนี้ กองแรกกองที่ 1 นะคะ นี่เลย Priority นะคะ เป็นกองที่ 1 ค่ะ กองที่ 2 นะคะ Energetic Movement นะคะ กองที่ 2 กองที่ 3 เลยนะคะ Divine Support นะคะ 1 2 3 ถ้าใครยังเลือกไม่ได้ต้องกด pause ไปด้วยนะคะ เพราะว่าการเลือกทุกครั้งต้องมีสติแล้วก็มีสมาธิในการเลือกด้วยนะคะ ตอนนี้ทางช่องก็มีโปรโมชั่นอยู่นะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงนะคะ แบบเจาะลึกเลยนะคะ ก็มี 3 คำถามเนอะ199 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ 5 คำถามเพียงแค่ 399 บาทนะคะ ใครสนใจที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะที่ Facebook Messenger นะคะ Lisa มีแซบมามาคิล่านะ เดี๋ยว Lisa จะขึ้นไว้ให้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ คิดว่าเลือกกันได้แล้วก็จะไปทำนายให้กับผู้ที่เลือกกองแรกเลยนะคะ Priority ค่ะ เรามาดูนะคะเส้นทางชีวิตของคุณนะ หรือว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ขอดูให้กับคนกองแรกก่อนเลย ช่วงนี้คุณดูแลดูเหงาๆนะคะ เหมือนทำอะไรก็แบบ ยังต้องสู้ต้องบุกต้องลุยต้องชนนะคะ เหมือนคุณแบบว่าทำอะไรคนเดียวนะ ช่วงนี้แบบว่าต้องต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็เวลาทำอะไรตัดสินใจคนเดียวด้วยอะนะคะ ยังไม่ได้แบบมีคู่คิดคู่อะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอะที่จะมาช่วย support นะคะ แล้วก็คุณอะกำลังมึนๆงงๆด้วยนะคะ กับสถานการณ์ในชีวิตนะ ว่าจะตัดสินใจไปทางไหนดี เอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และประเด็นนะคือคุณเป็นคนที่ introvert นะคะ เป็นคน independent มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ แล้วก็มันเหมือนแบบมีทางแยกทางเลือกให้คุณนะคะ ว่าจะเอาทางไหนดี ไปทางใหม่ดีไหมตัดสินใจดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่เรียกว่ากระทันหันนะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ เป็นช่วงที่จะต้องใช้การเลือกการตัดสินใจสูงมากๆเลยนะคะ คนกองที่1เนาะ อาจจะเป็นในเรื่องของการแต่งงานนะคะ ชีวิตคู่หรือฉันจะแบบเอายังไงดีนะ แบบแต่งงานดีไหมมีชีวิตคู่ดีไหมนะคะ เพื่อแบบ หาคนเขาเรียกว่าคนช่วยคิดช่วยคุยช่วยทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็แบบ เริ่มแบบฉันจะเลือกทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เริ่มคิดแล้ว นะคะ อีกใจหนึ่งก็แบบเอ๊ะ หรือเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยจะเลือกงานเลือกเงินดีไหมนะคะ คือคุณเริ่มแบบมองถึงอนาคตที่ว่าเราควรจะตัดสินใจแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะสำหรับคนกองที่1ใช่ไหมคะ ขอดูหน่อยค่ะ แล้วก็เครียดด้วยไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดีนะคะ คือแบบเป็นคนที่ทำอะไรต้องตัดสินใจคนเดียวรู้คนเดียวเหนื่อยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เคยผิดหวังอาจจะบางคนนะคะอาจจะยังผิดหวังหรือว่ายังเขาเรียกว่าเข็ดกับในเรื่องของความรักอยู่นะคุณก็เลยบอกว่าไม่กล้าตัดสินใจเอ๊ะฉันจะแบบแต่งงานดีไหมยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของความรักสามเศร้าหรือว่าจับได้ว่าแฟนมีคนอื่นอะไรทำนองเนี้ยก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของคนกองนี้เหมือนกันนะแต่ที่Lisaมองคืออะไรรู้ปะ คุณต้องจบอะไรเดิมๆนะคะอะไรเก่าๆแล้วเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้แล้วนะคะอย่ามัวลังเลสงสัยนะคะกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น นะให้ตัดสินใจไปเลย นะคะว่าจะเอายังไงเพราะว่า คุณเป็นคนมีความสามารถคุณเป็นคนเก่งนะสามารถทำงานได้หลายรูปแบบด้วยซ้ำนะคะแล้วประเด็นคือเนี่ยเห็นไหมความมั่นคงความก้าวหน้าในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีมัน นะคะหมายความว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่จะมีความมั่นคงในอนาคตเกิดขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยไม่ว่าทางไหนที่คุณตัดสินใจไปนะคะ มันดีทางนั้นนะคะดีต่อตัวคุณดีต่ออนาคตของคุณทางนั้นนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าดวงของคุณนะดวงชะตาของคนกองนี้นะคะกองที่1อ่ะคุณต้องเปลี่ยนแปลงนะ คุณต้องเลือกอะไรใหม่ๆเส้นทางชีวิตใหม่ๆให้กับตัวคุณเองได้แล้วนะคะเพราะว่า คือถ้า The Death มานั่นหมายความว่าคือคุณต้องจบสิ่งเก่าแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะแล้วมันถึงจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เส้นทางที่คุณกำลังจะเดินไปนะคะเส้นทางที่คุณรออยู่นั้นนะมันมีอะไรดีๆแล้วก็ความมั่นคงนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การตัดสินใจในเรื่องของความรักการงานการเงินอะไรทุกอย่างนะคะมันมีความมั่นคงรอคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัดสินใจให้ดีนะคะแล้วก็เชื่อใน instinct หรือว่าสัญชาตญาณของตัวเองนะคะแล้วตัดสินใจได้เลยนะเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว เป็นคนสู้เป็นคนอดทนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเอาความลังเลสงสัยหรือว่าไม่แน่ใจ หรือความกลัวนะคะมาทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ก็คือไพ่ แนะนำไปที่ว่า คุณควรจะจบสิ่งเก่าๆแล้วเริ่มต้นชีวิตแบบ ไปในทางใหม่อะเวใหม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันจะยิ่งดีสำหรับคุณนะคะอะไรที่อาจจะแบบคุณไม่เคยคุ้นเคยนะคะอาจจะแบบเป็นงานที่คุณไม่เคยทำมาก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณอย่าไปกลัวนะคะคุณสามารถที่จะทำได้คุณเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วนะคะสำหรับคนกองที่1เนี่ยอย่า stuck อย่าติดเป็น The Hangman อะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะคะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะเริ่มต้นสิ่งใหม่ถึงมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่กระทันหันนะคะแบบ คุณยังหาเขาเรียกว่าอะไรอะ solution หรือว่าทางแก้ไขปัญหาไม่ได้นะคะแต่ว่า ในตอนท้ายสุดแล้วเนี่ย คุณจะหาวิธีทางแก้ปัญหาหรือว่าทางออกได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะไม่ต้องกลัวไปอย่าเพิ่งกลัวนะคะ อะไรที่เป็นเส้นทางใหม่คือเราแบบ ไม่คุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้แบบ เราไม่รู้จะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เชื่อ instinct หรือว่าอย่างที่บอกว่าสัญชาตญาณของตัวเองไว้นะคะแล้วมันจะแบบเป็นทางที่ถูกทางที่ควรนั่นเองนะคะโอเคเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะชีวิตนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อมากนะคะสำหรับคนกองนี้นะโอเคตัดสินใจไปนะคะแล้วทุกอย่างจะดีเองโอเคนะคะเป็นประมาณนี้จ้าอย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe กับช่อง Lisa Tarot Reader กันด้วยนะคะใครสนใจนะที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวค่ะติดต่อมาได้เลยที่ Facebook Messenger นะคะ Lisa มีแซดมอคิล่านะคะโปรโมชั่นสำหรับการดูดวงเจาะลึกค่ะ3คำถาม199แล้วก็5คำถาม399เท่านั้นค่ะ โอเคนะคะ ต่อกันเลยที่คนคนที่2 Energetic Movement ใครเลือกกองนี้บ้างชีวิต ต่อจากนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรคะขอดูหน่อยนะคะ ขอดูหน่อยชีวิตต่อจากนี้นะคะชีวิตต่อจากนี้ค่ะ ความเขาเรียกว่าอะไรชัดเจนในชีวิตของคุณกำลังเริ่มมาละคุณกำลังแบบตัดสินใจอะไรแบบได้แบบชัดเจนละนะคะมั่นคงนะ มันเป็นอะไรที่อาจจะขัดใจนิดนึงแหละนะคะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตเห็นไหมมีแต่ความชัดเจนความตัดสินใจได้ตัดสินใจถูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เครียดเหมือนกันนะคะเพราะว่า มันเหมือนแบบเอ๊ะคุณก็แบบมีความกังวลอยู่ในใจว่าเอ๊ะฉันตัดสินใจถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็เอาเหอะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันน่าจะต้องแบบ เหมือนกันกับคนกองที่หนึ่งเลยนะคะ introvert เป็นคนตัดสินใจคนเดียวทำอะไรคนเดียว นะคะ แต่ไปเถอะ แล้วทุกอย่างมันจะดีว้าว the world นะคะเป็นช่วงของการท่องโลกแล้วแหละบางคนอาจจะต้องแบบ มีเวที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นอะไรที่แบบโอ้เหมือนกันนะคะ คือคุณเป็นคนมีความสามารถ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนก็ได้ตรงนั้นไม่เป็นไรตกไฟไม่ไหม้ค่ะ ไม่ต้องกลัว ทำได้อยู่แล้ว แต่คุณอะก็คือกังวลไปก่อนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจ feel ปะ The Star มาค่ะ เลิศ ถ้า The Star มานะ คือเป็นอะไรที่แบบ มันใช่ละ มันกำลังจะแบบเป็น way ที่ถูกต้องนะคะ Oh my god ได้ทั้ง The World The Sun น่ะ คนกองนี้นะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะ happy มีความสุขนะ จริง คือทราบว่าคุณแบบ ตัดสินใจไปเหอะ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ นะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าอะไร ประเทศใหม่ เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยใหม่ อะไรทุกอย่างที่แบบเป็นสิ่งใหม่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือคุณกำลังจะตัดสินใจ นะคะ เป็นทางที่ถูกที่ควรแล้ว เพราะว่าถ้า The Sun ขึ้นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ happy โอ้โห มีแต่เรื่องของการเดินทางนะคะ ต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดน ไปโลดจ้า ไปเลย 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 ถูกต้องแล้วนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอีกต่างหากนะคะ ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรก็ตาม มันถูกต้องคู่ควร แล้วก็ควรจะตัดสินใจด้วยนะจ๊ะ คือชีวิตของคุณนะ คุณกำลังจะแบบพบเจอกับความสุขที่สุดในชีวิต นะ คนกองเนี้ยบอกเลย นะคะ ในเรื่องของสัญญาเอกสารอะไรต่างๆ ก็เรียกว่าราบรื่นนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็เขาเรียกว่ามี opportunity เข้ามาในชีวิตเยอะด้วยนะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจทำไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตามนะ บอกเลยว่ามีคนคอยช่วยเหลือ support สนับสนุนแน่นอนนะคะ แล้วก็ บอกเลยว่า มันเป็นอะไรที่ ได้มาตลอด ได้มาเรื่อยๆนะคะ มีคนคอย support ตลอดนะคะ แล้วก็ถ้าถามเรื่องของเงิน ก็ไม่ต้องกลัวความลำบากไม่มี ไม่มีบอกได้เลยว่าไม่มี เพราะคุณจะได้รับการช่วยเหลือตลอดเวลาไม่พอนะ คนกองนี้นะ นะคะคุณต้องเปลี่ยนแล้วค่ะ คุณต้องย้ายนะคะ บางคนถึงขั้นต้องย้ายประเทศ ย้ายถิ่นฐานอะไรก็ได้แล้วแต่นะจ๊ะ แต่คือต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะการย้ายไปอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนคือจะดีมากสำหรับคุณนะคะ บอกเลยดีมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายแน่นอน 100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะ ข้ามน้ำข้ามทะเลอะไรอย่างเงี้ยยิ่งดี นะคะ ส่วนในเรื่องของคนเงินทองก็คือจะมีเก็บพอกพูนขึ้นเรื่อยๆแบบ step by step นะ คุณอาจจะไม่ได้แบบ โอ้โห รวยด้วยหวย หรือว่ารวยด้วยลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่ใช่แนวนั้นที่จะต้องอาศัยโชคลาภในเรื่องของการเงินนะคะ แต่คุณไม่เคยเจ็บ ไม่เคยจน นะคะ คนกองนี้เพราะว่าเป็นคนมีความสามารถ และ opportunity ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะโอกาสนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินเข้ามาอยู่โดยตลอดนะ เพราะว่าเหมือนคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไปที่ไหนก็คือมีแต่คนคอยจะอยากจะ support คุณช่วยเหลือคุณอะไรทำนองนี้ด้วยนะคะ คือแบบเลิศเลอ perfect มากๆนะสำหรับคนกองที่ 2 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดความกังวลออกไปเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ได้แบบเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นนะคะ ก็คือ ทำให้หัวสมองโล่งๆ ดึง energy ดีๆ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าการตัดสินใจของคุณนะคะ เป็นไปในทางที่ดีมากๆ ถ้าได้ทั้ง The Sun The World นะ เป็นอะไรที่แบบคุณจะ happy อิสระมีความสุขนะคะ คือไม่ต้องมากังวลในเรื่องของเงินทอง ไม่ต้องมากังวล อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณน่ะเป็นคนกังวลไปก่อนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย Lisa ก็อยากจะเตือนแค่ว่าอย่าไปดึง energy ความกังวลอะไรไว้เยอะแยะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็คือทำอะไรก็แบบ ทำไปเลยนะคะ ทำไปเลย เพราะว่า อนาคตข้างหน้าคือดีแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ คือคนกองเนี้ยยังไงก็ดียังไงก็แบบดูดีมีแต่คนคอย support นะคะ ไม่ว่าจะเป็น support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็น support จากคนด้วยกันเอง หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเรียกว่า มีคนให้ความช่วยเหลือหรือว่าคุ้มครองอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่นั่งสมาธิสวดมนต์ก็ได้นะ หรือว่าคุณอาจจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณมีลู่ทางนะคะ มีหนทาง มีคนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดอยู่แล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ คือไพ่ดีอ่ะขึ้นเกือบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น The Star The Sun The World นะคะ คือไพ่ใหญ่ๆ Major Arcana ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลุยโลดนะจ๊ะ คนกองที่ 2 ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไร Lisa support คุณนะคะ หมายความว่าเป็นกำลังใจนะคะทำเลยลุยเลยนะคะ ชัดเจนไปเลยนะคะ ตัดสินใจทำแบบนี้เอาเลยลุยเลยนะคะ แล้วก็ มันจะดีเองนะคะ โอเคนะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้กับช่อง Lisa Tarot Reader กันด้วยนะคะ ตอนนี้ทางช่องก็มีโปรโมชั่นสำหรับการดูดวงเจาะลึกนะคะ 3 คำถาม 199 ค่ะ 5 คำถาม 399 นะจ๊ะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่ Facebook Messenger นะคะ Lisa มีเซมามาคิล่าเลยค่ะ โอเค คนกองที่ 3 นะคะ Divine Support นะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยนะคะ ชีวิตต่อจากนี้นะจ๊ะ จะเป็นอย่างไรคะ The World ขึ้นนะคะ ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาอีกแล้วจ้า ว้าว The Star มานะคะ อันนี้คือขอเขาเรียกว่าอะไร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นอย่างดีอะ คนกองนี้ อะ เรื่องงานอาจจะหนักหน่วงไปหน่อยนะคะ ก็ต้องอดทนในเรื่องของการงานนะ แต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะคะสำหรับคนกองที่3นะคะ จะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะจ๊ะ บอกเลยว่าช่วงเนี้ยคุณก็นั่นแหละ งานมันก็หนักเกินไป ต้องสู้ ต้องทน ต้องบุก ต้องลุย ต้องอึดนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ใครที่ถามหาโชคลาภมีบ้างประปรายนะคะ คือชีวิตของคุณอะมันยังเหนื่อยอยู่นะคะ ในช่วงนี้คือมันยังมีอุปสรรคในการใช้ชีวิตแหละนะคะ คนกองนี้ก็คือแบบอย่าเพิ่งไปท้อเนาะ คือคุณจะเริ่มแบบตั้งคำถามกับตัวเองว่า เอ๊ะ ฉันควรจะเอายังไงกับชีวิต หนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะควรจะไปทางไหนดีหนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณเริ่มละ เริ่มที่จะแบบโอเค เก่ง เก่งทุกกองนะคะ The Magician ขึ้นทุกกองนั่นหมายความว่า คนที่มาดูไพ่ของ Lisa จะต้องเป็นคนที่มีความสามารถในระดับหนึ่งนะ เพราะว่าคือคุณแบบทำงานได้แบบหลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งเลยแหละ คนนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณอาจจะแบบลังเลว่าจะชีวิตฉันจะเอายังไงนะคะ แต่บอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะเดินทางไหนนะคะ เดินทางที่เรียกว่า เป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการเป็นของตัวเอง คือคุณอยากจะเปลี่ยนเนี่ย อาจจะมาออกมาทำเองดีไหมอะไรเงี้ย บอกเลยว่า ทำได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จในตอนท้ายด้วยนะคะ แต่บอกเลยว่าระยะทางหรือว่าระหว่างทางมันก็ไม่ได้ง่ายเนาะ นะคะ การเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการบอกเลยว่าระหว่างทางไม่เคยง่าย นะคะ ไม่เคยง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย สู้อดทนนะคะ คนกองนี้อุปสรรคเยอะหน่อย แต่ไม่ใช่ว่าจะผ่านไปไม่ได้นะคะ คุณน่ะเป็นคนที่มีกำลังใจดีนะ แล้วเป็นคนที่เข้มแข็งมากด้วยนะคะ จะมีเกณฑ์ที่จะต้องแบบเปลี่ยน เรื่องงานเนี่ยรุนแรงมากๆนะคะ ไพ่ของเรื่องงานค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะคะ คือไม่ว่ายังไงคุณอาจจะต้องแบบเปลี่ยนงานในเร็วๆนี้นะ เพราะงานที่คุณทำอยู่ค่อนข้างที่จะหนักเกินตัว โอเค ในอนาคตนะคะ บอกเลยว่าเส้นทางที่คุณกำลังเลือกนะ จะทำให้ชีวิตของคุณมั่นคงมากนะ คุณจะมีเงินเก็บ มีอสังหาริมทรัพย์ มีอะไรที่เรียกว่าแบบ โอเคมากๆเลยนะคะ ชีวิตของคุณจะมั่นคงในอนาคตมากๆนะคะ แต่อย่างที่บอกแหละ ตอนนี้มันเป็นอะไรที่เรียกว่าโดนกดดันนะคะ บางคนแบบว่างานเยอะเกินไป ไม่สมกับเงินเดือนเลย เจ้านายเพ่งเล็ง เจ้านายกดดันอะไรอย่างเงี้ย คือไพ่อุปสรรคมันค่อนข้างขึ้นเยอะ นะคะแล้วบางทีอ่ะมันทำให้ ดึง energy ที่แบบคุณอยากที่จะทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันหายไปมันหดหายไปในเรื่องของ energy ที่อยากจะกระตือรือร้นในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย คือเอาตรงๆนะไม่มี motivation ในการทำงานตอนนี้เลย นะคะคุณอยากจะนอนนิ่งๆอยู่บ้านเลยอะนะคะในความรู้สึกฟีลของไพ่นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่านะคะแต่คือคนที่มาดูกันเนี่ยคือรู้สึกเพลีย ซึมเศร้าแล้วก็เหนื่อยในเรื่องของการงานมากๆอยากย้ายอยากเปลี่ยนโอเคเริ่ม เปลี่ยนได้เลยย้ายได้เลยนะคะเพราะว่าอนาคตของคุณสดใสแน่นอนไม่ว่าคุณจะย้าย หรือปรับเปลี่ยนในเรื่องของอยากจะไปเปิดกิจการเปิดธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองนะคะทำได้เลยเริ่มได้เลยแต่บอกเลยไม่ง่ายเส้นทางระหว่างทางนะคะก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะคะคุณจะโดนกดดัน โดนเขาเรียกว่ามีอุปสรรคโน่นนั่นนี่เข้ามาอยู่เรื่อยๆตลอดเวลานะคะแต่มันเป็นอะไรที่โอเคละ คุณก็จะสามารถหาทิศหาทางหรือว่าหา solution ในการแก้ปัญหาไปได้เรื่อยๆเหมือนกัน นะคะเพราะว่าคนกองนี้เป็นคนที่เข้มแข็ง เก่งมีความสามารถและประเด็นคืออะไรรู้ปะ คุณกองเนี้ยที่ทราบไม่ห่วงคือความอดทนของคุณเลยนะคะคือคุณอาจจะไม่ได้แบบดวงดีมีคน support เหมือนคนกองที่2แต่คุณอะ สามารถมีความสามารถด้วยตัวของคุณเองคุณเป็นคนอดทนอดกลั้นแข็งแรงด้วยตัวของคุณเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะคุณจะมีความเข้มแข็งในตัวเองสูงมากๆไม่ว่าคุณจะเคยแบบผ่านร้อนผ่านหนาวประสบการณ์โชคโชนมาขนาดไหนนะคุณผ่านไปได้ทุกเรื่องตลอดเวลาด้วยตัวของคุณเองกำลังใจของคุณเองด้วยความเก่งของคุณเองความสามารถของคุณเองล้วนๆนะคะ เอากองเนี้ย Lisa ไม่ได้บอกให้ไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคไหว้ไปไหว้ก็ดีสวดมนต์ไปด้วยก็ดีนะคะแต่ว่าคือพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะไม่ได้ช่วยคุณเท่ากับพลังกายพลังใจของตัวคุณเองนะคนกองเนี้ยบอกเลยคุณมี พละกำลังแรงกายแรงใจของตัวเองที่ดีมากๆนะคะแล้วมันก็ สามารถที่จะแบบช่วยให้คุณผ่านพ้นไปได้ในทุกวิกฤตด้วยสินะคะก็เอาเป็นว่ากองเนี้ยคือเปลี่ยนละดีเปลี่ยนละเฮงนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะไม่ว่า สภาพของคุณตอนนี้จะเป็นยังไงนะแบกหนักขนาดไหนนะคะหรือว่ามีอุปสรรคนู่นนั่นนี่อะไรเยอะแยะขนาดไหนนะคะผ่านไปได้แน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะสำหรับคนกองที่3นะโอเคนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคนกองที่3ละกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์ค่ะกดแชร์กด Subscribe นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง Lisa Tarot Reader นะคะแล้วตอนนี้อย่างที่บอกว่าทางช่องเรามีโปรโมชั่นอยู่เนาะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะคะ 3 คำถามนะคะ 199 ค่ะ 5 คำถาม 399 นะคะ สนใจติดต่อได้เลยที่ Facebook Messenger นะคะ ลิซ่ามีแซดมามาคิล่าค่ะ เนี่ยเห็นไหม Lisa ก็ บอกเลยว่า นะคะ ตั้งใจทำทุกคลิปเนาะนะคะ ขอบคุณด้วยสำหรับใครที่มากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้นะคะ เรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ